ไม่หล่นหรอกหล่นมันก็คงไม่มีใครสนอะไรเป็นไร
อะไรนะ
แลดูเป็นห่วงเป็นใยกันอีวิลง
แบบ แล้วพี่ทีมงานเขาก็จะเอาหิมะมาโกยโกยโกยใหม่เพราะว่ามันจะน้อย
เดี๋ยวโกยฮู้ขึ้นไปแทน
คือมาถ่ายรูปคู่ไหม
ช่วยดูอายุ
เหรอ
ไอ้ยังไม่เตะแล้วหรอ
ฮะ
ไม่ได้เตะเลยอ่ะ
เตะแล้ว
ไม่ได้ถ่าย
เอายังไม่ได้เหรอ
นึกว่าซ้อม
ฮู้ฮู้ขึ้นไปโดนเตะทีนึงถ่ายทันอ่ะ
เอายังอ่ะฮะ อะไรสัก
อีกทีนึงนะ
มือบังหน้าตัวเองอ่ะ
มืออย่าบังเออ เห็นโซเวอร์ก็โอเค ยืดยืดตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับ
สงสัยต้องยืนเตะอีกหลายท่า ยังมาอีกกลุ่มก็เตะไปเรื่อย
ส่งรูปเองแล้ว ส่งรูปกันเอง
ตั้ง ไม่หายเหนื่อย
ดีมาก สวยดูเดินไหม
นี่แหละไต่ขึ้นมาเพื่ออย่างนี้แหละ โอ้ เกือบเตะ
แล้ว